อ่า
ครับ อันนี้อันนี้ให้เริ่มเลยใช่ไหม
อ่าเริ่ม present ได้เลยครับผมครับ
อ่าครับครับต่อไปก็จะเป็นการอ่านำเสนอ present อ่าอันนี้ของกลุ่มที่ห้านะครับก็อันกลุ่มนี้จะมีสองเรื่องนะครับก็เรื่องแรกก็ของผมก็จะเป็นในเรื่องของอ่า Hacker Exploit Microsoft อ่า Follina ครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็จะเป็นในเรื่องของการทำ investigate เบื้องต้นของ Forensic นะครับก็ในกลุ่มที่ห้านี้จะมีทั้งหมดสามคนนะครับผมแบงค์สันติวสุธานะครับเป็น ที เอ จากบริษัท ซี จี เอ นะครับแล้วก็มีคุณเอ่อลาวิโรจน์นะครับเอ่อชางลาลิยกุลนะครับแล้วก็คุณสุบินเข็มเปลี่ยนไพศาลนะครับครับเดี๋ยวขออนุญาตเริ่ม present เลยนะครับครับอันนี้ก็จะมาพูดถึงอ่าช่องโหว่ Follina นะครับก็เป็นช่องโหว่หมายเลข ซี วี อี สองพันยี่สิบสอง นะครับขีดสามศูนย์หนึ่งเก้าศูนย์นะครับครับช่องโหว่นี้อ่าถูกค้นพบนักวิจัยนะครับก็คือเป็นช่องโหว่ที่ถูกตั้งชื่อโดย Follina โดยกระบวนการของ Follina ก็คือการอาศัยช่องโหว่จาก Feature Template ของอ่า Microsoft Word นะครับโดยที่โปรแกรม Office นี้ก็คือสามารถอนุญาตให้โหลดและรันโค้ดจากแหล่งภายนอกได้นะครับแล้วก็จะมีการเปิดลิงก์เพื่อโหลดพวก อ่า เอช ที เอ็ม แอล และมีการรันคำสั่งพวกชุดผ่าน PowerShell นะครับและคราวนี้ก็จะมีในส่วนของการเรียกใช้งานเครื่องมือของ เอ็ม เอส ดี ที นะครับชื่อเต็มก็คือ Microsoft Support Diagnostic Tool นะครับอ่าจริงๆแล้วในส่วนของ เอ็ม เอส ดี ที นี่มีตั้งแต่สมัยอ่า Windows เซเว่น แล้วครับก็อ่าเป็นเครื่องมือที่สำหรับอ่าทำ troubleshooting แล้วก็ debug ต่างๆนะครับเวลาที่เราอ่า user เจอปัญหานะครับแต่ก็กลายเป็นว่าอ่าเครื่องมือนี้ก็ถูกแฮกเกอร์ใช้เป็นช่องโหว่สำหรับการแฮกคอมพิวเตอร์นะครับสำหรับช่องโหว่นี้มีผลกระทบกับผลิตภัณฑ์ Office เวอร์ชันไหนบ้างนะครับก็มีตั้งไล่ตั้งแต่ Office สองพันสิบสาม สองพันสิบหก สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วก็ Office เวอร์ชัน Pro Plus นะครับรวมไปถึง Office สามหกห้า ซึ่งเป็น Office ที่รันอยู่บน On Cloud นะครับครับและในส่วนของกระบวนการ process การทำงานตั้งแต่เริ่มแรกก็คือจะเป็นในลักษณะของการที่แฮกเกอร์เนี่ยส่งไฟล์แนบมาทางอีเมลแล้วก็ส่งมาในลักษณะแบบ phishing นะครับก็คือส่งมาให้กับทาง user เพื่อให้ user นี่ทำการคลิกลิงก์เพื่อที่จะดาวน์โหลดไฟล์นะครับพอทำการดาวน์โหลดไฟล์แล้วจะมาคลิกเปิดใช้งานรันไฟล์ขึ้นมาโดยที่ไฟล์ที่แนบมานั้นนะก็จะมีพวกสคริปต์ PowerShell ฝังอยู่นะครับโดย PowerShell เนี่ยมันก็จะไปเรียกอาศัยใช้งานช่องโหว่ของ เอ็ม เอส ดี ที ดอท อี เอ็กซ์ อี นะครับเพื่อที่จะทำในส่วนของ reverse shell กลับไปหาเครื่องแฮกเกอร์ที่ได้เปิดพอร์ตรอดักเอาไว้นะครับ ก็คือเมื่อไม่เมื่อมีการเอ่อ reverse shell code กลับไปแล้วก็จะเริ่มการสร้าง session ขึ้นมาครับ ก็ทำให้เครื่องแฮกเกอร์สามารถติดต่อกับเครื่องเหยื่อได้นะครับ อันนี้ และทีนี้เขาก็สามารถที่จะทำอะไรกับ เครื่องเหยื่อก็ได้ครับ โดยการใช้การโจมตีแบบ อาร์ ซี อี นะครับ โดยการทำ Remote Code Execute นะครับ <coughs> ครับ อันนี้ในส่วนของช่องโหว่ Follina ก็มีการค้นพบมาตั้งแต่เดือนพฤษภาปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ โดย ในสไลด์นี้ก็จะยกเคสตัวอย่างที่มีการ ที่มีการใช้ช่องโหว่นี้ถูกโจมตีนะครับ โดยแฮกเกอร์รัสเซียใช้ช่องโหว่ Follina โจมตีประเทศยูเครนนะครับ ก็คือเขาจะใช้ลักษณะการโจมตีที่เป็นแบบ spear phishing นะครับ โดยเป็นฝีมือของกลุ่มแฮกเกอร์ เอ พี ที ยี่สิบแปด นะครับ ซึ่งเป็นหน่วยข่าวกรองของทหารรัสเซีย ก็คือในส่วนนี้ จะใช้การโจมตีโดยวัตถุประสงค์ก็เพื่อที่จะขโมยข้อมูลครับ รวมไปถึงรหัสผ่านและคุกกี้ที่ถูกบันทึกอยู่ในเว็บเบราว์เซอร์นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Microsoft Edge Google Chrome จนไปถึง Mozilla Firefox ครับ ส่วนอีกเคสหนึ่งก็จะเป็นอ่า พวก spam mail นะครับ ก็เป็นอ่าอีเมล อ่าโดยหัวเรื่องก็จะเป็นพวกแคมเปญพวกปลอมข้อความทำนองการขึ้นเงินเดือนครับ โดยก็จะส่งมาเป็นไฟล์ อาร์ ที เอฟ นะครับ โดยที่มีพวกสคริปต์แนบฝัง อยู่ในตัวไฟล์นะครับ และถูกเข้ารหัสแบบ base หกสิบสี่ จากแฮกเกอร์อีกทีนึงนะครับ ครับ ในส่วนของบ้านเราประเทศไทยก็มีทางหน่วยงานที่ดูแลทางด้านนี้อยู่ก็คือทางหน่วยงานสกมชนะครับ หรือสำนักงานคณะ กรรมการความมั่นคงภัยไซเบอร์แห่งชาตินะครับ ทั้งหน่วยงานเอกชนก็ให้คำแนะนำในการอัปเดต patch ช่องโหว่นี้นะครับ ก็มีการให้คำแนะนำในเรื่องของการเปิดเอกสารแบบ Preview และเปิดแบบ Read Only แล้วก็เปิดในแบบ Microsoft Word นะครับ ที่ปิดฟีเจอร์ Macro ในส่วนของฟีเจอร์ Macro นี้ทาง Microsoft ก็ได้ทำการตั้งค่าปิดในส่วนของฟีเจอร์นี้เป็นบล็อกไปแล้วครับ ตั้งแต่ต้นเดือนเมษายนที่ผ่านมานะครับ ในส่วนของอช่องโหว่นี้ก็มี patch ให้ดาวน์โหลด ติดตั้งบน Windows แล้วนะครับ โดยทาง Ranking ซี วี เอส เอส Common Vulnerability Scoring System เวอร์ชัน สามจุดหนึ่ง ก็ได้จัดอันดับความรุนแรงของช่องโหว่นี้อยู่ที่ เจ็ดจุดแปด นะครับ ก็จัดอยู่ในระดับ Level High ครับ Level ที่สูงมากครับอันนี้ ต่อเนื่องถัดมาก็จะเป็นข่าวล่าสุดที่อัปเดตมาเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับ ก็ตั้งแต่วันที่ เก้า กรกฎาคมที่ผ่านมาในเรื่องของช่องโหว่ Follina ทางแฮกเกอร์ก็ได้เพิ่ม ระดับการโจมตีและ ระดับการโจมตีที่ค่อนข้างที่จะรุนแรงมากขึ้นนะครับ โดยการเอาอ่า malware Trojan backdoor ที่ชื่อ Rozena เข้ามาเพิ่มเติมในส่วนนี้ด้วยครับ เพื่อเพิ่มความสามารถในการทำ ejecting remote shell จากระยะไกลครับ เพื่อที่จะส่งข้อมูล shell กลับไปยังเครื่องของผู้โจมตีระบบได้ครับ คือจากเห็นในรูปนี้จะเห็นว่า เบื้องต้นการโจมตี Follina ดั้งเดิมจะเป็นในส่วนของ shell script ของ PowerShell ครับที่แนบมาแฝงมากับไฟล์ Word นะครับ แต่ว่าคราวนี้เขาก็จะเพิ่มการโจมตีโดย เอา malware Trojan เข้ามาเพื่อที่จะหลอกให้ผู้ใช้งานติดตั้งและเปิดประตูหลังบ้าน เพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกให้กับแฮกเกอร์ที่จะ รีโมทเข้ามาได้อย่างสะดวกนะครับ อันนี้ และการใช้ประโยชน์จากช่องโหว่นี้ ก็ยังสามารถที่จะนำไปประยุกต์ใช้ กับพวกไฟล์อื่น ๆ ได้อีกครับ ไม่ว่าจะเป็นพวก Microsoft Excel หรือพวก Windows Shortcut แอล เอ็น เค นะครับ แล้วก็ไฟล์ Image ไอ เอส โอ ด้วย รวมไปถึงกับ malware ตัวอื่น ๆ นะครับ เช่น Emotet Qbot IceID แล้วก็ Bumblebee นะครับ เพื่อที่จะส่งไปยังอุปกรณ์ของเหยื่อนะครับ ครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับ ก็ ทาง feature ในส่วนของ macro ทาง Microsoft ก็บล็อก macro เป็นค่า default ไปแล้วนะครับ ในขณะเดียวกันก็แฮกเกอร์ก็เปลี่ยนไปใช้วิธีการอื่นแทนนะครับ เช่นการอาศัยพวกไฟล์ เอช ที เอ็ม แอล นะครับ อันนี้ ก็ในรูปนี้ก็เป็นตัวอย่างที่ว่ามี source code บางอย่าง ที่แฝงมากับไฟล์ที่เราดูแล้วมันไม่มีพิษมีภัยครับ แต่ว่าก็มีอะไรบางอย่าง ที่แนบติดมาด้วยครับ เพื่อที่จะหลอกให้เหยื่อนี่ทำการดับเบิลคลิกเพื่อที่จะรันโค้ดเพื่อให้มันทำงานกลับไปหาแฮกเกอร์นะครับ อันนี้ ครับ ส่วนอันนี้ก็เป็น reference ที่ผมอ้างอิงหามาครับ ก็อันนี้เดี๋ยวผมขอจบ present ส่วนของผมครับ ต่อไปก็จะเป็นส่วนของอการทำ investigate basic เบื้องต้นของ forensic กันนะครับ ขอเชิญคุณ
ครับผม
ลาวิโรจน์ต่อเลยครับ
ครับเดี๋ยวผมขอ share screen นะครับ
ครับ
โอเค อันนี้เห็น หน้าจอผมไหมครับ
ยังไม่เห็นครับ
ยังไม่เห็นใช่ไหมครับ โอเคครับ
อ่าเห็นแล้ว
อ่าเห็นเนี่ยครับ โอเคครับอ่า
อ่าเห็นเห็น
ครับผมอ่างั้นผมขอต่อเลยนะครับผม
อ่า อ่าต่อเลยครับ
โอเคครับ สวัสดีครับอ่าผมรวิโรจน์ตัวแทนกลุ่มห้าครับผมอ่า พอดีในกลุ่มผมก็คือได้ไปเข้าร่วมอบรมของทางส วงชครับผมก็คือเกี่ยวกับการทำ investigate อ่าซึ่งมันจะมี lab ให้ทดลอง เล่นด้วยครับ ผมก็เลยเออนำมาแชร์ เบื้องต้นครับผมถึง ขั้นตอนครับ ครับอันนี้เป็นการจำลองเหตุการณ์ที่โดน ransomware ครับผมก็เรื่องราวจะเป็นประมาณว่าเออมีทีม forensic ครับได้รับแจ้งจากลูกค้าครับ ก็คือเกิดเหตุการณ์เครื่องคอมพิวเตอร์ พนักงานจำนวนหลายเครื่อง ไฟล์ไฟล์ต่างๆ ไม่สามารถเปิดได้ครับ ก็ บางคนก็อย่างเช่นนายโทนี่แจ้งว่าขณะทำงานอยู่เครื่องก็ถูก log off เอง แล้วก็เมื่อเชื่อมต่อเข้า มาใหม่ก็พบว่าไฟล์ในเครื่องก็ไม่สามารถเปิดได้เหมือนกัน ครับแล้วก็มีเหตุการณ์ต่อมาก็คือผู้ดูแลเว็บไซต์ครับก็ให้มีให้ข้อมูลเพิ่มเติม ครับ ว่าเมื่ออาทิตย์ที่แล้วครับก็คือมีปริมาณ traffic ในฝั่งของ ในเว็บเซิร์ฟเวอร์ของเขาครับมีจำนวนมากผิดปกติครับผม อันนี้เราก็นำมาเก็บเป็นข้อมูลไว้ ประกอบเหตุการณ์ครับ ครับอันนี้ส่วนตัวนี้จะเป็นตัว ลูกค้าก็มีให้ตัว Network Network Diagram ครับผมที่ได้มาจากลูกค้าตัวส่วนส่วนสีแดงก็คือผมเพิ่มเข้าไปเพื่อจะได้ให้ให้ง่ายต่อการ present ครับ หลักฐานที่ได้ก็จะมีพวก disk image log ของสี่ device นี้ครับผม ครับ นี่จะเป็นไฟล์เรียกค่าไถ่ที่อยู่ในเครื่องของ พนักงานครับที่โดนไฟล์โดนเข้ารหัสไว้ ครับ เราจะเริ่มจากลองนำค่า hash ไฟล์ครับผมของไฟล์เรียกค่าไถ่ไปเช็คใน VirusTotal ดูครับ ก็ข้อมูลที่ได้มันก็จะเป็น ransomware locker goga ครับผม ครับต่อมา ต่อมาก็ต้อง ลองไล่หาเวลาที่เกิด Impact ดูก่อนครับ ก็คือช่วงเวลาที่ไฟล์ถูกเข้า รหัสครับ ก็เพื่อจะนำมาเป็นจุดเริ่มต้นของการสืบสวนครับ ต่อมา ครับผมก็คือข้อมูลที่ลูกค้าเขาแจ้งว่าขณะใช้งานอยู่แล้วโดน log off ออกไปครับ ก็ในช่วงเวลาที่ใกล้เคียงกับไฟล์ที่ถูกเข้ารหัสนะครับ ก็เราก็จะมาเจอ log ที่เป็น process ที่ชื่อ ที จี วาย ห้าแปด ห้าแปดเจ็ดสาม ครับผมเป็นเป็นคนสั่งให้ log off เครื่องครับ ซึ่งทีนี้เราก็ลองนำชื่อที่น่าสงสัยนะครับ ที จี วาย เนี่ยมาลอง search ค้นหาในพวก Search Engine ดูครับ อย่างใน Google ก็ พบว่าเป็น ransomware ที่เป็นชื่อเดียวกันกับไฟล์เรียกค่าไถ่ ครับ ต่อมาครับผมมันอาจจะมีสิ่งที่ จะต้องควรรู้ของฝั่ง attacker บางอย่าง ครับผมก็ ถ้าจากในรูปครับผมตัว P พี เอส เอ็กซ์ ครับมันเป็นอันดับที่สองเลยครับของเครื่องมือที่ attacker เขาชอบใช้ ชอบใช้ โจมตี โจมตีเข้ามา ที่เหยื่อครับผมซึ่งตัว พี เอส เอ็กซ์ เนี่ยสรุปได้สั้นๆ ได้ว่าเป็นเป็นการใช้ ความสามารถใช้คำสั่งตัว execute ครับผ่านพอร์ตหนึ่งสามห้า แล้วก็ สี่สี่ห้า ครับไปยังเครื่องไป ทางได้ครับผมผ่านช่องทางที่เป็น Network ครับ ครับทีนี้เราก็ลองทำการค้นหาตัว process พี เอส เอ็กซ์ ดูครับ ก็คือมันมันก็ ไปเจอคำสั่งที่ใช้ iPass ครับเพื่อให้ สามารถใช้คำสั่ง execute ได้ครับ ครับ ต่อมาครับก็พบคำสั่งครับผมก็พบคำสั่งที่ process พบคำสั่ง run process ตัว พี เอส วัน ครับซึ่งมันเป็น PowerShell script ครับถูกสั่งงาน มาจากเครื่องตัว ที ซี พี ดี ซี ครับซึ่งมันเป็นเครื่องของ เอ ดี ครับ ทีนี้เราก็มาดูในส่วนของ log auth ดูบ้างครับ ก็พบว่าในช่วงเวลาที่เกิดเหตุเนี่ยมันมี account ที่ชื่อ Spock นะครับก็คือเชื่อมต่อเข้ามาจากทาง ไอ พี ซึ่งก็คือเครื่องเครื่องของ เอ ดี เหมือนกันครับ ตอนนี้ก็คือข้อมูลที่เราสงสัยตอนนี้ก็คือเป็นเครื่องเป็นเครื่อง เอ ดี ครับก็ เพราะว่ามีการใช้ account ของที่ชื่อ Spock แล้วมี run process ที่น่าสงสัยครับที่ที่เป็นตัว พี เอส วัน ครับ ครับทีนี้เราลองมาดู log ฝั่ง เอ ดี ดูบ้างครับผม ก็เริ่มจาก ลองหาตัวเลข พี ไอ ดี ของตัว process พี เอส เอ็กซ์ ดูก่อนครับ เพื่อจะ นำเลข process เนี่ยครับ สองสี่สามสองครับ แล้วนำมาค้นหาข้อมูลของ account Spock ดู ครับผม ก็จะพบว่ามีการสร้าง account Spock ขึ้นมาครับ ในกรอบแรกครับ แล้วก็กรอบที่ สอง ก็คือมีการเพิ่มสิทธิ์ให้ตัว account Spock เนี่ยเป็น แอดมินของโดเมน เอ ดี ครับ แล้วก็ต่อมาก็จะใช้ตัว เอ็ม เอฟ ที ครับช่วยดู process ข้างในของตัวสคริปต์ตัว พี เอส วัน นะครับ จะเห็นคำสั่งภายภายในครับว่ามีการมีการสั่งให้ปิด แอนตี้ ไวรัสก่อนนะครับ แล้วค่อยทำการ Copy ไฟล์ สามสิบสอง Power มาลงอีกครั้งหนึ่งครับ แล้วก็เมื่อมาไล่ดูตัว process สามสิบสอง power ครับ ก็พบว่ามันสั่งเปลี่ยนชื่อ ตัวเองครับเป็นไฟล์ชื่อ ที จี วาย ห้าแปดเจ็ดสาม ซึ่งมันก็เป็นไฟล์เดียวกันกับที่อยู่ในเครื่องของเหยื่อต่างๆครับ ครับทีนี้เราก็จะลองไล่ค้นหาช่องทางการเข้าของ Attacker ดู ครับผมในฝั่งของ Network ครับโดยใช้คำสั่งเอ่อ net scan นะครับก็จะพบข้อมูล ไอ พี ต้นทางครับที่เป็นจุดหกศูนย์จุดหนึ่งห้าครับซึ่งเป็นเครื่อง Remote Host นะครับ เชื่อมต่อมาที่ ไอ พี จุดสิบจุดสองซึ่งเป็นเครื่องเป็นเครื่องของ เอ ดี เองครับผม ผ่านพอร์ต สี่สี่ห้า ครับซึ่งมันก็ไปตรงกันกับการใช้งานของ พี เอส เอ ซี พอดีครับซึ่งมันก็ใช้พอร์ต สี่สี่ห้า เหมือนกันครับ ครับทีนี้ จะลองย้ายมาดู log ฝั่งของเว็บเซิร์ฟเวอร์บ้างครับที่มีการแจ้งจากผู้ดูแลเว็บไซต์ว่ามี traffic มากผิดปกติครับก็ ในช่วงเวลา นั้นครับก็พบว่า log ที่เข้ามามากมากที่สุดครับ มันจะมีข้อมูลเกี่ยวกับ Drive Buster ครับผมแล้วก็เป็น Error Code สี่ศูนย์สี่ ครับ log จะมี log ชุดเนี้ยเข้ามาจำนวนมาก เลยครับผมแต่ว่าเออภาพที่โชว์ให้เห็นอาจจะซูมใกล้ไปมันจะไม่เห็นโค้ดตัว สี่ศูนย์สี่ ครับผม ครับเออทีนี้จะขอเออเกริ่นตัวอย่างความหมายของ status code เอช ที ที พี ต่างๆที่พบใน log ครับก็อย่างเช่นโค้ด สี่ศูนย์สี่ เนี่ยความหมายมันคือไม่พบหน้าเว็บดังกล่าว แล้วก็โค้ด สองร้อย เนี่ยมันคือเอ่อความหมายคือสามารถเข้าใช้งานเว็บ หน้าเว็บนั้นได้ปกติครับผมครับ หรือก็เกี่ยวกับข้อมูลเกี่ยวกับตัว tool ที่เป็นชื่อชื่อ Drivebuster ครับก็คือมันมันเป็นโปรแกรมที่ใช้ค้นหา directory ที่อยู่ในเว็บไซต์ครับ และมันจะมีการเช็คสถานะของหน้าเว็บนั้นๆว่ามันสามารถเข้าถึงได้ หรือไม่ครับโดยมันจะแสดงกลับมาเป็น status code ครับเช่นโค้ดสองร้อย สี่ศูนย์สี่ สี่ศูนย์สามครับผม ซึ่งการทำงานมันจะไล่เช็คไปเรื่อยๆครับดังตัวอย่างในรูปครับมันก็จะไล่ไปเรื่อย A B C D ครับ ต่อมาครับอลองค้นหา log ของ Drivebuster ที่เป็นโค้ดสองร้อยเพื่อดูว่าข้อมูล อะไรที่ฝั่ง ที่ฝั่ง attacker เขาน่าจะได้ออกไปบ้างครับผมก็พบว่า directory ที่ชื่อ staff slash index เนี่ยครับโค้ดสองร้อยเนี่ยมันสามารถเข้าถึงได้ครับแล้วก็ข้างในมันนะครับมันมีข้อมูลที่ไม่ควร เปิดเผยอยู่ด้วยครับก็คือเราก็ลอง ทดลองใส่ตัว staff slash index เข้าไปที่หน้าเว็บครับก็จะพบว่าเป็นหน้าที่แสดงข้อมูลก็คือการเข้าใช้งาน ผ่าน Remote Desktop เป็นช่องทางสำหรับ พนักงานครับผมที่ชื่อว่า remote dot third party consult dot com ครับ ครับซึ่งเอ่อ Service อาร์ ดี พี ตัวเนี้ยครับมันจะเสี่ยงมากครับเมื่อเปิดให้ใช้งานเอ่อให้ให้เข้าถึงได้จากฝั่งอินเทอร์เน็ตครับผมมันสามารถถูกโจมตีได้หลากหลาย วิธีครับ เช่นโดน brute force ครับ แล้วก็มีช่องโหว่มันมีออกมาเรื่อยๆครับ เช่นในรูปครับก็คือเป็นช่องโหว่ของปีปัจจุบันเลยครับ ต่อมา เอ่อเรามาดู log ในเครื่องของตัว Remote Host ดูบ้างครับ ซึ่งซึ่งตัวนี้มันทำหน้าที่รับผิดชอบตัว Service อาร์ ดี พี ครับ จากในรูปครับมันจะเป็นเหตุเหตุการณ์ที่ ไอ พี ภายนอกครับ เบอร์ หนึ่งแปดห้า เบอร์นี้ครับคือมันใช้ tool ประเภท brute force account ใส่จน สำเร็จครับแล้วมันก็ได้ account admin มาครับผมก็คือมันได้สิทธิ์สูงสุดของเครื่องตัว remote host นี้ไปเลยครับ ทีนี้ลองเอา ไอ พี เมื่อ เมื่อกี้นี้ public เบอร์ หนึ่งแปดห้า ครับ ไปตรวจสอบใน VirusTotal ดูก็พบว่ามันเป็น ไอ พี ที่มีความเสี่ยงครับ เหตุการณ์ต่อมาครับ ในรูปนี้จะเป็นการเหมือนกับการเชื่อมต่อกลับเข้ามาอีกครั้งหนึ่งครับ ที่เป็น Type สิบ ครับผม มันจะเป็นความหมายคือเข้าเข้ามาผ่านช่องทาง Remote Desktop ครับ ซึ่ง log ชุดเนี่ยมันจะเป็นเหมือนจุดเริ่มต้นเหมือนกับว่าที่คนเข้ามาควบคุมการ โจมตีเองครับ เหมือนกับฝั่ง Attacker จะเริ่มเข้ามา operate เองแล้วครับ แล้วพอเราไล่ดู log มาเรื่อยๆครับ มันก็จะมีถูกติดตั้ง process อันตราย ต่างๆ ครับผม โดยการบายพาสระบบ ป้องกันไปครับ ก็อย่างเช่น ไอตัว ไอ เอส เอ เอส เอส นี่ครับมันมันก็เป็นหนึ่งในระบบป้องกันที่มาพร้อมกับ Windows ครับ มันถูกสั่งให้ บายพาสไปครับ และที่สำคัญเลยก็มีถูกติดตั้ง tool Mimikatz ครับผมเอาไว้ดักดักรหัสผ่านครับ ซึ่งเกี่ยวกับ ตัว Mimikatz เนี่ยครับความความสามารถคือมันสามารถดักค่า hash ของรหัสผ่านได้ครับ แล้วก็ใช้ค่า hash ที่มันดักมาได้เนี่ยใช้ใช้ใช้งานแทน รหัสผ่านเลยครับ มันก็จะ สามารถเข้าใช้งาน account นั้นได้เลยครับเทคนิคเนี้ยมันจะเรียกว่า pass the hash ครับ เนื่องจากเครื่องเนี่ย มันรับผิดชอบในส่วนของการรีโมทครับ ซึ่งจึงมันจึงมีรหัสต่างๆ ของพนักงานเข้ามามากมายครับผมแฮกเกอร์เขาก็แค่รอจนดักรหัสของ Admin เอ ดี จนได้สำเร็จครับ ตอนนี้ หลักฐานต่างๆน่าจะได้มาครบเลยครับ ก็จะขอเอามาสรุปเรียงเป็น ไทม์ไลน์ครับผมก็จะเริ่มตั้งแต่ หน้าเว็บถูกสุ่มค้นหา Directory ครับที่ที่ถูกซ่อนอยู่ครับ จนพบข้อมูลสำคัญก็คือช่องทางการเข้า Remote Desktop ต่อมาก็คือพอรู้ช่องทางแล้วก็คือจึงทำการ brute force เข้าไปจนสำเร็จครับ แล้วก็เข้ามาใช้ เข้ามาใช้เครื่อง Remote Host เครื่องเนี่ยครับทำการใช้ตัวมี Mimikatz ดักรหัสของ เอ ดี จนได้มาสำเร็จครับ แล้วก็เมื่อเข้ามาสู่เครื่องของ เอ ดี ได้ครับ ก็ทำการสร้าง User ชื่อ Spock พร้อมกับให้สิทธิ์ แอดมินของ เอ ดี ไปครับ แล้วก็ทำการ run process อันตรายต่างๆ ครับผม เช่นฝังตัวไว้ในเครื่อง แล้วก็หรือลง backdoor ต่างๆ ไว้ครับ จน จน จนไปค้นหาเครื่องอื่นๆในเครือข่ายครับผมเพื่อจะ โจมตีเหยื่อ ต่อไปครับผม เช่นเครื่อง client ต่างๆครับ แล้วก็สุดท้าย มาที่เครื่องของพนักงานก็คือถูก user ที่เป็น Spock ครับ เชื่อมต่อเข้ามา แล้วก็มีการสั่งบายพาสระบบป้องกันต่างๆ ไม่ให้ทำงานครับ แล้วก็สั่ง run process ต่างๆ มาลงในเครื่องจนสุดท้ายครับ ก็เข้ารหัสไฟล์ต่างๆ ในเครื่องได้สำเร็จครับผม ก็จะสรุปเป็นไทม์ไลน์ได้ประมาณนี้ครับ สุดท้ายก็จะส่งต่อหลักฐานที่ได้มาครับ ไปให้กับผู้รับผิดชอบต่อไปครับ อันนี้เป็นหน้าแหล่งอ้างอิง ครับผมก็จะมีทางที่ผมได้ไปลงเรียนของทางสมกชครับผม แล้วก็เป็นข้อมูลจากของพวกโซ ของ Sophos ครับ Adversary Playbook ปี สองพันสิบสอง แล้วก็มีช่องโหว่ ต่างๆของ Microsoft ครับผม ครับ ก็ขอจบการ present เพียงเท่านี้ครับ ขอบขอบคุณครับ